สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความเคลื่อนไหวก็เป็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรหรือกัมพูชาที่มีการเคลมอะไรกันในหลาย ๆ อย่างหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเรื่องของสงกรานต์นะครับคือเราก็มีของเราอยู่แล้วเขาก็มีของเราก็คือโจรชนำทเมยแต่ว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่าโจรชนำทเมยจะกลาย <laughs> กลายร่างหรือเปลี่ยนชื่อเป็นสงกรานต์เช่นกันเขาก็มีสงกรานต์บ้านเขานะครับก็ว่ากันไปแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือ มันก็แสดงเห็นนะครับว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้พยายามที่จะเคลมของเราคือมันเป็นการบิดเบือนทางข้อมูลนะครับถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าโอ้ยเขมรเคลมไปเหอะเคลมยังไงก็เคลมไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับภาพหลักฐานอะไรต่างๆนะครับถ้าย้อนไปเลยไอ้พวกเนี้ยพวกสงกรานต์เขมรอะไรต่างๆมันไม่ได้ชื่อนี้มันชื่อโจรชนำทเมยภาพมันก็คือมันมีหลักฐานชัดเจนแต่เรื่องของเรื่องคือการบิดเบือนข้อมูลเนี่ยอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดว่าอ้าวนี่สงกรานต์ <laughs> คิดว่าเป็นสงกรานต์ไทยนะครับไปเขมรซะอย่างนั้นก็กลายว่าไปเที่ยวเขมรแทนเพราะว่าตั้งชื่อที่มันใกล้เคียงกันเกินไปจะว่าเหมือนกันเลยก็ได้แต่ล่าสุดนะครับเราจะมาพูดถึงการทำซุ้มเป็นการซุ้มของปีใหม่เขมรก็คือเป็นช่วงสงกรานต์นั่นแหละเพราะเราก็ปีใหม่ไทยก็ฟานเอาช่วงสงกรานต์สงกรานต์นี่ก็คือปีใหม่ไทยดังนั้นปีใหม่เขมรก็คือสงกรานต์เขมรหรือโจรชนำทเมยนะครับปรากฏว่าเป็นงานฝีมือนะครับเรียกว่าเป็นการโชว์งานฝีมือของทางเขมรในการจัดซุ้มปีใหม่เขมรหน้าสนามบินนานาชาติพนมเปญครับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นฝีมือเขาแน่ๆเพราะว่าของไทยจะไม่แบบนี้ก็มีการแซวกันจากทางโซเชียลไทยนะครับเนี่ยแหละ อ่าก็คือผลของการไม่จ้าง organizer ไทย <laughs> ก็ดีนะครับไม่ต้องมาจ้างเพราะว่าก็จะได้เห็นฝีมือว่าเขาเป็นไงเพราะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจ้างไหมถ้าถ้าสมมติว่าจ้างนะครับเดี๋ยวคนก็ไปพูดอีกว่าอุ้ยคนไทยไม่น่าไปทำให้ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นนะครับคนไทยก็ไม่สมควรไปทำให้แหละนี่ก็เป็นงานฝีมือของเขาคือก็ต้องฝึกไว้ฝึกจัดนู่นจัดนี่นะครับเดี๋ยวก็เก่งขึ้นเองไม่ใช่ว่าพอจัดไม่สวยแล้วก็เลิกอะไรประมาณนี้มันก็คงจะไม่ดีแต่ที่แน่ๆก็คือรอบนี้ก็คือเป็นการจัดซุ้มที่ออกมาก็ประมาณนี้ทำให้โซเชียลเขมรเขาอาจจะแบบว่าไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ว่าจัดเหมือนแหมบอกยากนะครับจัดเหมือนงานโรงเรียนประถมอะไรประมาณนี้เลย <laughs> ก็ก็ต้องทำฟังรับฟังเสียงวิจารณ์ไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีประสบการณ์แล้วว่าจัดแบบนี้ไม่ดีก็ลองแก้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สวยขึ้น ก็ต้องบอกว่าเป็นการแสดงฝีมือของเขมรของแท้นะครับไม่ใช่ไทยไปช่วยหรือว่าอะไรเป็นฝีมือของเขาเลยซึ่งระดับนี้ก็จัดได้ประมาณนี้ก็มันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าคนบ้านเขาเนี่ยยังขาดพวกที่มีฝีมือหรือพวกที่มีความคิดสร้างสรรค์อีกเยอะดังนั้นก็ต้องต่อยอดกันไปก็ต้องอดทนแล้วก็ต่อยอดไปนะครับเพราะว่า มันต้องมีระดับฝีมืออาชีพหรือระดับครูแหมแล้วระดับมืออาชีพจัดได้ประมาณนี้นะครับก็คิดเอาแล้วกันว่าคนเขมรธรรมดาหรืออะไรจะจัดได้ขนาดไหนแล้วยิ่งลองมาลองเปรียบเทียบหรือมองอย่างเป็นนัยยะนะครับเรื่องของชุดอะไรต่างๆเนี่ยมีเหรอที่เขาจะทำชุดไทยได้สวยขนาดนั้นหรือชุดโขนได้สวยขนาดนั้นเว้นแต่ว่าไปเอาของไทยมาก็คือไปซื้อทางออนไลน์อะไรต่างๆนี่คือระดับฝีมือของเขานะครับนี่เป็นนี่เป็นระดับเป็นหน้าเป็นตาระดับประเทศก็ประมาณนี้แหละก็คือถ้าเทียบว่าระดับไหนก็คือระดับชั้นครูระดับมืออาชีพดังนั้นถ้าระดับที่เป็นชาวบ้านชาวบ้านไปก็ก็ก็จะประมาณนึงซึ่งแน่นอนนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าก็ต้องฝึกฝีมือกันไปแล้วถ้าพูดถึงด้านอื่นเรื่องของการทำชุดหรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะน่าจะฝีมือประมาณนี้แหละส่วนที่เห็นว่าเป็นชุดไทยหรือว่าเป็นชุดโขนหรืออะไรต่างๆก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าเขาก็ลอกของเราไปสั่งออนไลน์มาด้วยอะไรด้วย เรียกว่าทำเอาทางฝั่งเขมรเนี่ยมีงุนงิดกันเลยทีเดียวนะครับว่า จัดได้แค่นี้เองเหรอแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยหรือยังดีกว่าให้ organizer ชาวไทยมาจัดเดี๋ยวมันจะดูไม่เป็นความภูมิใจ ก็ถ้าเราดูดีๆนะครับแหมมันก็มีธีมมีเอกลักษณ์มีความเป็นชาวบ้าน มีพวกเครื่องสานมีไม้กวาดอะไรนู่นนี่นั่น เต็มที่นะครับ แต่มันก็ตลกอย่างหนึ่งว่างบมีแค่นี้เหรอแล้วก็จัดได้แค่นี้เหรอนั่นเองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ